สวัสดีครับผมปีเตอร์ครับ หลังรักษา HIV ไปเวลา แปด ปี ผมต้องเดินสายขายของ และทำงานเป็นเซลล์ขายคอร์สเสริมความงามที่คลินิกครับ จึงทำให้ผมทานยาที่รักษา HIV ไม่ตรงเวลา และสุดท้ายได้หยุดยาเอง ส่งผลให้ CD4 เหลือแค่ สิบ และ viral load สูงถึง สามแสนห้าหมื่น ส่งผลให้ร่างกายดื้อต่อยาที่รักษา HIV และเกิดโรคฉวยโอกาสคือ ปอดติดเชื้อ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ติดเชื้อ ซี เอ็ม วี ที่ระบบทางเดินอาหาร น้ำหนักลดลง ยี่สิบ กิโล เชื้อราขึ้นสมอง จำคนรอบข้างไม่ได้ ตามองเห็นเป็นภาพซ้อน การได้ยินลดลง พูดไม่ชัด หน้าตอบ ผมร่วงมาก ผิวแห้งคล้ำ กล้ามเนื้อแขนและขาอ่อนแรง ไม่สามารถลุกนั่งหรือยืนได้ด้วยตนเอง กำมือและหยิบจับสิ่งของไม่ได้ ทำกิจวัตรประจำวันต่างๆไม่ได้ กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยครับ ตอนนั้นร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่รักษาโรคฉวยโอกาส แพทย์แจ้งผมว่า ผมจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสองเดือน พอแม่ได้เห็นนวัตกรรมแอปโก้ จึงตัดสินใจให้ผมใช้ทันทีเลยครับ หลังใช้นวัตกรรมแอปโก้ต่อเนื่อง สุขภาพดีขึ้นทุกระบบ CD4 เพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น ห้าร้อยเก้าสิบ และตรวจไม่พบเชื้อ หายจากโรคฉวยโอกาสทุกโรค หน้าตาอวบอิ่มขึ้น ผมที่ร่วงกลับงอกขึ้นใหม่ การมองเห็น การได้ยิน และการพูดกลับมาเป็นปกติ กล้ามเนื้อแขนและขาแข็งแรงขึ้นครับ พัฒนาการของร่างกายดีขึ้นมากๆ สามารถลุกนั่งและยืนได้ด้วยตนเอง ฝึกเดินโดยใช้อุปกรณ์ช่วย หยิบจับสิ่งของได้คล่องตัวมากขึ้น ทำกิจวัตรประจำวันต่างๆเอง เช่น แปรงฟัน เข้าห้องน้ำ ทำกับข้าว ซักเสื้อผ้า ทำความสะอาดบ้านเอง ได้ด้วยตนเองเลยนะครับ สามารถขับขี่จักรยานยนต์ไฟฟ้า ไปทำกิจวัตรประจำนอกบ้านได้ ทานอาหารได้มากขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้น ยี่สิบ กิโล ล่าสุด มีเป้าหมายที่จะ bye bye HIV ให้สำเร็จในเร็ววันนะครับ ผมขอขอบพระคุณอาจารย์ และทีมวิจัยที่ให้ชีวิตใหม่กับผมนะครับ ขอบคุณครับ